สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินบ้านๆนะครับนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ ลันปลาไหลครับเนี่ย อันนี้เป็นเหยื่อไส้ไก่นะครับ เหยื่อไส้ไก่ครับเดี๋ยวจะลองดูว่า จะหมานหรือเปล่านะครับ ที่เอามาดักวันนี้ทั้งหมดก็มีทั้งหมดเจ็ดอันครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงเช้านะ เดี๋ยวผมจะลองดักตอนกลางวันดูครับผมอยากรู้เหมือนกันว่า ปลาไหลนั้นจะเข้าหรือเปล่านะครับเพราะว่า โดยปกติแล้วถ้าเกิดใส่เบ็ดปลาไหลก็กินเบ็ดนะครับผมคิดว่า น่าจะเข้าอยู่ครับต้องลองครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยว จัดการใส่ ไส้ไก่ในกระบอกลัน นะครับดักปลาไหลก่อนนะครับผม นะครับ นี่ฮะ กลิ่นนี่สุดยอดเลยฮะ เป็นพวงเลยครับ ไส้ไก่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดครับผม หอมมาก ไส้ไก่หอมจริงๆ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยครับทั้งหมดเจ็ดอันนะฮะ เดี๋ยวเราไป ดักกันเลยครับผมด้วยเหยื่อไส้ไก่แล้วก็ตอนกลางวันนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะ หมานหรือเปล่านะครับค่อยมาดูตอนเย็นๆครับผม บุกป่าดงดิบเลย เดี๋ยวหาที่ทำเลก่อน นี่นะครับ วางสักหนึ่งอันครับผม บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับผมตอน ตอนกลางวันนะ ว่าปลาไหลนั้น จะเข้าหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะครับวิธีการดักนะครับต้องให้ ท้ายนั้น ท้ายตรงนั้นนั้นโผล่นะฮะเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับต้องให้ท้ายโผล่นะครับ เพื่อที่จะ ปลาจะได้หายใจได้นะครับ เวลาติดนะครับ เราก็สำรวจ ตรงปากท่อนิดนึงนะ ได้ฮะ โอเคเดี๋ยวไปดักอันถัดไปครับ สำรวจปากรูให้ดีฮะ ตรงท้ายเลยโอเคครับเสร็จครับอันที่สองครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเย็นกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ ไม่น่าเบื่อครับผมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนเย็นครับผมนะครับ เดี๋ยวที่เหลือนี่ขออนุญาตดักก่อนครับนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็ได้เวลามากู้ ลันดักปลาไหลครับเหยื่อไส้ไก่นะฮะ เมื่อวานตอนเย็นไม่ได้ไม่ได้มาดูครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า จะหมานหรือเปล่า เมื่อวานตอนเย็นไม่ได้มาดูครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะเอา เอาแล้วโดนขโมยแล้ว โดนขโมยซะแล้วครับพี่น้อง โดนขโมยซะแล้ว มีพวกมาแขวะหญ้านะ อืม จบแล้วครับ มีคนมา เนี่ยมาลื้อหมดเลยครับ ทุกจุดเลย ผมว่าคงน่าจะไม่เหลือครับ โอเคดูอันอื่นกันต่อครับผมอีกแล้วครับโดนขโมยอีกแล้วครับ อย่างดีครับรอบนี้คือ ลันไม่หายนะครับอุปกรณ์หากินไม่หายครับ แต่ก็ต้องเช็คก่อนนะครับผม โดนขโมยดูไปกี่อัน อันนี้ยังอยู่ครับ เหยื่อไส้ไก่นะครับ มาลุ้นกันครับผมว่า จะติดบ้างหรือเปล่านะครับเหยื่อไส้ไก่ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ โซนนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าปลิงเยอะมาก อันที่สอง ไม่มีวี่แววครับ ดูอันที่สามครับ โดนขโมยดูซะแล้ว อันที่สาม นี่ครับ ยังไม่มานะตอนนี้ อันที่สามก็ไม่ครับ เหยื่อไส้ไก่นะ ดูอันที่สี่ครับ อยู่ไหนแล้ววะ อันที่สี่ครับ เอ้ย มันบ้างทีดอ อันที่สี่ก็ไม่ครับ แสดงว่าเหยื่อไส้ไก่ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบนะ แสดงว่าเหยื่อไส้ไก่ปลาไหลไม่ไม่ชอบ อันที่สี่ไม่ครับ ดูอันที่ห้าครับผม อันที่ห้านะครับ ทำเลก็สวยนะ อันที่ห้าครับผม อันที่ห้า ก็ไม่นะ ไม่เหมือนกัน เงียบกริบเลย ไปดูอันที่หกกันต่อครับ หกเจ็ดนะครับ อยู่ตรงนี้ กล้องอาจจะใส่หน่อยอะ อันที่หกก็ไม่ครับ เหยื่อไส้ไก่นะครับ ไม่ผ่านครับผม เหยื่อไส้ไก่ไม่ผ่านครับ อันสุดท้ายครับ ก็ไม่ผ่านครับผม สรุปว่า เหยื่อไส้ไก่นะครับ ไม่ ไม่ผ่านครับ ไม่เข้าเลยครับ ตั้ง ดักไว้เมื่อวานอุ้ย ตอนเช้าเก้าโมงนะครับ แล้วก็มาดูอีกวันอีกเช้าอีกวันนึง สรุปว่าไม่เข้าเลยครับผม ทั้งทั้งที่ทำเลก็สวยครับ นะครับ ทำเลก็สวยงามมากครับ โอเคครับสำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับ ฝากกดติดตามครับผมช่อง วิถีคนหากินแบบบ้านๆ Channel นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสรุปเหยื่อไส้ไก่นะครับ ไม่ผ่านครับไม่ได้ผลนะครับ ดักไว้เมื่อวานตอนเช้าเก้าโมงนะครับ แล้วก็มาดูอีก เช้าอีกวันหนึ่งครับ ตอนตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบครับ ไม่ติดสักตัวครับนะครับ โอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยว ลองใหม่เหยื่อ อย่างอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ จะลองใส่เหยื่อหอยเชอรี่ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวดูกันว่า จะได้หรือเปล่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ